พี่วินพี่ทำอะไรอ่ะพี่ไปเหยียบมันทำไมอ่ะโอ้ย
เออเออ
เอ้ยอยากลองชุบชีวิตพี่วินว่ะ อ่า
<laughs>
มันต้องท่องคาถาอะไรนะพี่อะไรหนึ่งโลหนึ่งโลนะสองโลไม่เอาเอาหนึ่งโล หนึ่งโลพอ หนึ่งโลครึ่งก็ได้อ่ะพี่หนึ่งโลครึ่ง ลดราคาให้สุดๆละ
ทำไมมันท่องคาถาแล้วถึงทุบได้อะ
ไม่รู้เฮ้ย
เฮ้ย คืออะไรอ่ะพี่มันคืออะไรอ่ะอยากทำให้
โอ้สภาพ
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
พี่วินตื่นได้ไงอ่ะ
พี่บอกหน่อยดิ อยากรู้อ่ะพี่ทำไงอ่ะพี่ใช้บ้าก่อ
พี่ยังไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นต้องถามพี่วินอ่ะ
ว่าแต่ฟ้า พี่มันคืออะไรกันแน่เนี่ยว่า
ต้องมีคนลองว่ะ
ลงดี
เออไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเรากับผมปืนปืนปืน
พี่ไม่อยากลองนะ พี่ไม่อยากไปโลกหลังความตายอ่ะ ตายสละใช่
พี่น่าจะซื้ออะไรเพิ่มไหมคือเราตังค์เหรออะไรนะ
ไปเสียสละให้พี่หน่อย ไปเสียสละให้พี่หน่อย เดี๋ยวพี่ชุบชีวิตให้ ปืนมันดีดปืนมันดีด
อยากได้เงินจัง ถึงร้อยหนึ่งตัว
โอ๊ย
ไปไป
ไม่คนที่โดนคือพี่วิน
เอา
ไม่เป็นไรคือเมื่อกี้มันมุมมันหันไปโดนโอเค
คิดว่าพี่บินเสียซะแล้ว อย่าอย่าดื้อนะแม่นพี่ฆ่าคืนนะแล้วก็มาโกรธพี่อีกพี่ยิงปืนโหดมากเลยนะรู้ป่ะ
พี่ยิงปืนโหดมาก
เออพี่โปรวาโลแรนต์นะรู้เปล่า
ไม่เคยเล่นอ่ะ
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย พี่ก็ไม่ได้เคยเล่นเหมือนกัน
อ้าว
ของที่ซื้อไว้
อืมได้เป็นเมดไว้นะ
อะไรอ่ะ you can read object from โอเค
มันคืออะไร
Far away เลนเลนรูสเตอร์ปะ You can reach object from far away ได้มันเหมือนกันเลย
ใช่
อุ้ยปืนหายไปกระบอกหนึ่ง ปืนยาสลบหาย
ใช่
หายไหม
อืม
มันหายไปกระบอกหนึ่ง
เออหายจริงด้วยวะ
มันไม่อยู่ในตัวใครใช่ปะ เนี่ยกล่องแดงก็หายไปอันหนึ่งด้วย อืมมันเพราะหนูตกอ่ะหนู
อ่าโอเคสำเร็จแล้ว พี่ยกคนเดียวไหวไหมอ่ะ พี่ว่าพี่รอ
มันสั่นหรือว่าหรือว่าหนูทำมันสั่น
มือปลายสั่นแหละของขาดแหละช่วงเนี้ย แน่เลย ใช่ไหม ใช่ไหม โรคอะไรโรคอะไรเดี๋ยวก็หล่นไปข้างล่างอีกโรคอะไร มาแล้วครับพี่ โอ้ยพี่ทำอะไรอ่ะพี่จะพี่จะต่อต่อคอมอย่างนั้นละไม่ไม่เข้าเลยมานี่เลยไปตัดแว่นนะไปตัดแว่นก่อนนะ
หนูใส่แว่นอยู่แล้วพี่อุ้ยเอา
ไม่ หนูขอหนูขอพักสายตาสักแป๊บนึง
เออ
motion sick หรอ
มันปวดตา นมตามพี่ไปแล้ว
นี่จับกดพี่วินพี่ไม่ลอยนี่ก่อนเหรอกล่องแดงอ่ะพี่สองหมื่นเลยนะ
สองหมื่นเลย
เนี่ยปล่อยน้องก็นอน
เรายกไปสองคนปะล่ะ
มีจุดที่ใกล้แต่เข้ายากคือเหมือนจุดแรกอะง่ายแต่ไกล
เออ พี่จะเอาไปหรือให้ผมเอาไป
จุดที่ต่อไป
ให้ผมเอาไป
จุดต่อไปมันต้องเข้าไปในนี้มันไม่ง่ายดิต้องไปข้างหน้า
checkpoint ไหนง่ายพี่
แรกน่าจะง่ายกว่า
เนาะไปเดี๋ยวพี่ถือด้านหน้าแล้วกันผมถือด้านหลัง
พี่ถือด้านหน้าแล้วกันผมถือด้านหลัง
โค้งมันน้อยกว่า
ชนหมดไม่สนของใครสองหมื่นหนึ่งนะพี่คงมูลค่าไว้ให้ได้นะพี่สองหมื่นหนึ่ง
มีที่ใส่ชิบหายแล้ว
สองหมื่นหนึ่งอยู่ไม่มีช่องพอดีเลย
ไม่มีที่ใส่แล้วมีแต่ชิ้นใหญ่ทั้งนั้นเลยเหี้ยอะไรเงี้ย
<laughs> แบ่งพื้นที่หน่อยครับพี่เอาไงดีเรา
ทำไมพี่ถึงไม่ใส่ช่องตรงกลางหนูอุตส่าห์เหลือพื้นที่ไว้ให้
นั่นน่ะสิ
มันดันมันดันกันเองนี่
พี่วินพี่ลองปล่อยมือก่อนเดี๋ยวผมจะด้านนี้ขึ้นด้านบนพี่ปึ๊บเออ
เราจัดจัดการจัดการพี่ไม่เก่งเรื่องวัวมั่วแต่มั่วเลยให้มันเข้าไปข้างในให้ได้ก่อน
พี่พี่หยุดพี่หยุด เออหยุดเออใครพี่ดันมันไม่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 
เอาไงดีอะ
เออหนูเอาอันนี้ออกให้ก็ได้อะ
เอาไงดี
ตั้งมันขึ้นมันสูง
ไม่ก็ใช่หนูจะตั้งมันขึ้นไงแต่เมื่อกี้
ต้องตั้งไหมหรือว่าแค่นี้พอ
พี่ เดี๋ยวหนูจัดให้ก็ได้นะไม่เป็นไร
ได้ได้
อืม
ได้ได้
จะได้ไม่วุ่นวายอ่า
ใช่หนูจัดเองพี่
อ่าอ๋อข้างหลังมันมีของอยู่ว่าแล้วทำไมมันไม่ตั้ง
ใช่มีของ
อ๋อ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 
อุ้ย
เอ๊ะ
อุ้ย
เอ๊ะ
ผมไม่ตั้งใจ
ได้อยู่ให้มันเข้าไปแล้วก็เอาตัวใหญ่เข้า
แต่พี่ไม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 ่
เอาตัวใหญ่ปิดได้เลยแล้วก็ไปเลย
ไปเลย
คนพักสายตานี่คือไปแอบอยู่ตรงไหน
<laughs> อ่าได้อยู่
ไม่เป๊ะว่ะ
อืม
เอาเลยไหมล่ะ เฮ้ยรู้สึกมีรถเข็นอีกนะนะ เอารถเข็นเข้ามาก่อน
ให้เอารถเข็นมาก่อนก็ได้
รถเข็นรถเข็น
มันยังจุได้อีกเหรอไม่น่าจะมีที่แล้วนะ
ถ้าเรายกลอยขึ้นไปด้านบนนะพี่
ไม่เราก็เอาของวางไงพี่ไม่ต้องเอาใส่เข็นไง
อ๋อ ของออก
จริงขนาดต่อให้มีของก็เหอะต้องไปยัดข้างหลังหมดนะ
เออเอาของวาง เรียงเรียงเรียง เนี่ยนี่ไงนอนวางบนนี้ได้ไหม
อ่า
จัดจัด
ด้านหลังก็ว่างใช่ไหมพี่
พี่ พี่วินพี่เหยียบพังหมดแล้วพี่
<laughs>
<laughs> พี่วินพี่
โดดเข้าไปนิดเดียวเองโอ้ของมันเบาบางเกิน
ได้
โอ้โหนี่นี่นี่คือตู้แรกตู้แรกหกหมื่นแปดหมื่น
เดี๋ยวนะ checkpoint แรกจัดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย หกหมื่นแปด
หมดแล้วปะ
หมดละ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 
ทั้งหมดแล้วหมดเลย
มีตัวมามีตัวมามีตัวมา
อุ้ยแป๊บนึง
มีตัวมามีตัวมา
ใครมา
ไอ้โนมพี่ฆ่าไปแล้ว
พี่ก็พูดซะเหมือนตัวเลเซอร์ตัวอะไรมาโอ้ย
ก็ก็มันมีตัวมาจริงๆนะ
ก็ตก หนูก็ตกใจโอ้ย
โอเค เดี๋ยวสละ
พี่เข็น
เอฟเอฟอะไรเห็นไป
ไม่ไม่หนูวิ่งออกมาแล้วหนูอยู่ไกลกว่าแค่นั้นแหละ
โอ้โห เนี่ยคนอยากซื้อรถเข็นเพิ่มนะแค่คันแรกยังไม่อยากจะเข็นเลย
ฮัลโหล
เอ้า
ดีนะ
พี่โดนท่าไหนอีกล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ no
อ๋ออ๋อ อะไรเนี่ย
ขอฮิวเลือดหน่อยขอฮิวเลือดหน่อยหมายถึงว่าพี่จะฮิวให้พี่จะฮิวให้อีฟ
ไม่นะไม่ตกใจหมดที่ผมมันสิ
เอ้า
เอาตรงนี้เอาจากปากยังไงเนี่ยแต่ก็ได้ค่าละที
พี่จะทำเสียงบอกทำไมอะพี่
พี่มันออกมาแล้ว
เฮ้ยจับมันกดพี่จับมันกดมันอยู่ไหน
ข้างหลังซ้ายขวาขวาขวาประตูขวา นู่นนู่นข้างหลังนู่นข้างในประตูนั้น
เอ้ามันหายไปแล้วอ่ะ
หนูกลับมาเลย
มันแว่นหนีไปแล้ว
มันหายไปแล้วพี่
ไปแล้วพี่น่าจะหนีไปแล้ว
พี่วิน พี่จะถือใจกันเลยเหรอพี่ โอ้ห้องนี้อีกแล้วเหรอไม่อยากยุ่งเลยอ่ะ
มีคนรีบครับพี่แล้วก็แตกครับ
ปิดไว้เลย
เปิดสุดได้ไหมเปิดสุดไปนู่นได้ปะอุ้ย เปิดสุด แต่มันบังคับให้เรามายังไงเราก็ต้องผ่านห้องนี้เท่านั้น checkpoint ถัดไป ถ้างั้นเราไปเคลียร์ฝั่งนู้นไหมอุบิบเราค่อยมาฝั่งนี้ทีเดียวไหมพี่ว่าก็โอเคนะ
หนูขอดูก่อน เรื่องนะ
ยังไง checkpoint ที่สามการที่สี่อยู่ฝั่งนี้แน่นอน
อ๋อนี่ไงนี่ไงพี่อยู่นี่อยู่นี่มันอยู่นี่เจอละ
อ่า
มีหลุมด้วยคืออะไร
เจอแหละ
แถวนี้ของเยอะแยะเลยแต่ว่า เอาไป checkpoint แถวนี้เนี่ย
ใช่เพราะว่าไอ้ห้องเมื่อกี้เนี่ยมันเดินผ่านยากมาก อะ ไปฝั่งนู้นก่อนปะนี่จะถือมาอีกเหรอ
เอาวางไว้วางไว้ไกล
อะ พี่จะดูคนล่วงนะถือของแล้วก็ล่วง เรียบร้อย
ๆพี่เราไปเปิดห้องฝั่งนู้นไหมเราจะได้ไม่ขากลับเราจะได้ไม่ต้องวิ่งตกกันไง
ใช่โอเคโอเค มีแต่คนอู้งานอ่ะนี่มีเพจด้วยวะ เอาของเข้า checkpoint รอเลยละกัน ข้างบนนี้มีชิ้นใหญ่อยู่แต่ว่าจะเอาไปยังไงวะเนี่ย ก็จะได้อยู่มั้งคนเดียว
หนูมี โดน
พี่วิน
รู้สึกตอนที่ว่าหยิบมาแรกๆมันเจ็ดแปดพันแล้วก็มันเหลือแค่นี้เอ๊ะ เอาไป
ได้อยู่พี่ได้อยู่พี่
พี่ปล่อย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 
อย่าชนหัวพี่พอ กลัวใจกันแตกไม่ได้กลัวหัวพี่แตกหรอกนะพี่หัวแข็งอยู่แล้วไง
พี่เป็นแอนดรอยอะพี่
ใช่ มันจะไปกลัวอะไรกันแค่ใจกันนะ แต่ของเราพังยากขึ้นจริงไหมเฮ้ยยากขึ้นจริงนะเหลือตั้งห้าพันอ่ะที่จริงถ้าพี่วินถือมันควรจะแตกไปแล้วนะจริงๆ
<laughs>
ถ้าฝั่งนี้หมดเรากดเลยปะแล้วก็เอา checkpoint แยกฝั่งนู้นปะ
ใช่
กดเลยนะถ้างั้นอะ
แป๊บนึงนะ
เพราะว่าถ้าเกิดจะขนของเข้ามา checkpoint ฝั่งนี้น่าจะยาก น่าจะยากเลย
กดเลยก็ได้กดเลยก็ได้เดี๋ยวจะเอาต้นไม้อันนี้ไปด้วย
มา พี่ไม่รับ
ต้นไม้ต้นไม้
พี่ไม่รับของโจร
อืม
ยังไม่มีใครเสียใช่ไหม โอเค
พี่มอนมา
ตัวอะไรตัวอะไร
โนโน
จับกด ที่ทรงพลังไง
จับกดเลยอ่ะพี่ จับกดเลยอ่ะ
ได้ จับกดหมดแหละใครมา สี่พันแปดร้อยเอ้ย ปึ๊บโอเค สี่พันแปดร้อยวอตสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบหก นับยังไง จับกดไปอีกหนึ่ง เออ สรุปแล้วเราต้องเป็นผู้ถือไปอย่างนั้นสินะ เอ้า ใครล่วงอ่ะ แล้วก่อนนะเดี๋ยวขอเอาอันนี้มาก่อนนะ ตุ๊กตาตุ๊กตาผี โอเคหมวดสีแดงรู้ละ รู้ละ <laughs> ปูปิ๊บเสียแล้ว งั้นสินะบอกแล้วว่าห้องนี้มันเดินยากอย่าเดินผ่านบ่อยไม่เชื่อพี่ไง ขึ้นมาอุ้ยไม่ทัน พี่วินอุบิบเสียแล้วพี่เอาอยู่ดีก็จับได้เฉยเลย
นี่เหรอ
อะ
แดงๆนั่นอะไร
ไม่รู้พี่มันคืออะไรไม่รู้
รู้พี่มันคืออะไรไม่รู้
เฮ้ย เฮ้ยวิบ พี่วินไล่คาถาอุบิบฟื้นเฉยเลย แอบกินอะไรอ่ะ
พี่รู้ได้ไง
โอ้
อ่ะ
เสียงจุบจับจุบจับเลยอ่ะ ใครจะไม่รู้อะ
พี่โหพี่รู้ไหมพี่ ไม่บอกหรอกพี่โหชอบรู้อ่ะ
ใครก็รู้ไหม
ไม่ม
ถ้าจะกินเสียงดังขีนาดนี้
ไม่มีพี่วินยังไม่รู้เลยใช่ไหมพี่วิน
เอ๊ะ
เนี่ยเห็นไหมพี่วินยังไม่รู้เลยพี่โอ๋ว่ารู้อยู่คนเดียวพี่โอ๋อ่ะ
ไม่มีการยืนเนียนกินนะเขาชุบชีวิตมาแล้วคือยืนเนียนกินอยู่ <laughs> เสียงดังฟังชัดมาก
เพราะหนูนึกว่าแบบเอ้ยกว่าจะหนูถึงจะถือหนูหนูหนูถือ
อื มอืม
checkpoint อะไรเงี้ย
อืม กินแซ่บเกิน
แล้วป้ายไปไหนอ่ะ
น่าจะแอบไปชงอะไรสักอย่างหรือเปล่า
ไม่ หนูแค่อยากกินอันนั้น
อยู่ยานแล้วป่านเนี้ยนอนในยานแล้ว
อยากกินคุกกี้ไงแม่ซื้อคุกกี้มาให้
โอ้หิวข้าวแล้ว ว่าจะไม่กินจุกจิกแล้วนะ
พี่แล้วกล่องแดงมันก็ร่วงไปกับหนูด้วยอ่ะอีกแล้วอ่ะ
อีกแล้วล่ะ เฮ้ย
อืม
ลองพยายามเอาไปกันดูไหม หรือว่าเราจะปล่อยทิ้งดี
หมดแล้วแต่ด่านนี้ด่านนี้ของใหญ่เหลือเกิน
แต่ว่ามอนจะมาเพียบเลยนะ
สองหมื่นสี่เลยนะ
แต่ถ้ามอนมาเราก็มีผลพลอยได้ไงอุ้ย
ทำของเยอะแล้วแค่เงินมันไม่มี
เอาลงบันไดหรือว่าลงฝั่งนู้นอะ เอาล่ะ เฮ้ยมามอนมามอนมาฆ่ามอนก่อนฆ่ามอนก่อน ฆ่ามอนก่อน โอเคพี่จับกดหมดละ หมดละ ไปต่อ
พี่ดูให้หนูด้วยนะว่าหนูเลื่อนตกเปล่า
อ้าวพี่ก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะให้พี่วินดูพี่วิน ทางปลอดภัยไหมพี่
พี่วินพี่มองทางให้หน่อยนี่
มองเยอะๆนี่ก็เข็นอยู่เหมือนกันเนี่ย
<laughs> โอ้ย สองหมื่นหนึ่งได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเฮ้ย มีผลพลอยได้ว่ะ กำไรพี่กำไร
โอ้แล้วมันจะไม่ดิ้นจนแบบต้นอย่างอื่นพังไหมเนี่ย
มันมาเพียบ
ไอ้นั่นไอ้นั่นคือต้องปล่อยไปอ่ะมันเด้งแค่สามทีแล้วมันก็จะระเบิด
มันมาเพียบเลยมันมาเพียบเลย มันมาเพียบเลยผมจะรอฆ่ามันพี่
โอ้โหแก๊งโนมแน่นอนตรงนี้
ถ้าตัวใหญ่ก็ยิง อ่า มันไม่มากันแล้ววะ
เองไม่ใช่โนมนี่หว่า
เรียบร้อยพี่
โอ้โห
หรือว่าเราจะทุบมันดีอ่ะพี่ว่าไง เอาลูกแก้วยากไหม
ก็ ต้องต้องต้องทุบก็ได้น่าจะกลัวกว่า
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
<laughs> จับมันโอเค
ไปหนึ่ง
กำไรกำไร
หนูหนูหนูรับแล้วหนูรับแล้ว
กดเลยไหมล่ะคงไม่มีของแล้วมั้ง ห้องนี้แหละคือทางไปต่อ ขวาร้ายซ้ายดี
ขวาพี่ขวา
ไปขวา ดีมาก เอา เสียงแบบนี้คือไม่ต้องถามหรอกว่าใคร
กูตื่นมาเจอเนี่ย
โอ้ยอ้วกใส่มันอย่าอ้วกใส่พี่ เอาหลุดแล้วเหรอ
เฮ้ย
อุ้ย เอาสวย เอาสวยเอาสวย
เอาโอ้โอ้โอ้
พี่วิน พี่วินพี่วิน
โอ้
พี่วินพี่วิน
ผมไม่เกี่ยวนะ
เอาละไปอ่ะ ไปไปไหนอ่ะ ไป checkpoint อยู่นี่ไปไปไหน
ถ้าเมื่อกี้
ไปยังไม่ตาย
เมื่อกี้เดินสวนกันอ่ะแล้วแล้วเขาเดินเข้าไปลึกกว่าเดิมเขาลงเลยหรือเปล่า
ไม่ เออน้องหลงทางหรือเปล่า
ยานอยู่ไหน
ยานอยู่นี่
นั่นไงยานอยู่นี่ ทำไมไปจน
เดินทางได้ทุกคน เฮ้ย
หนูนอนไปหนูตื่นขึ้นมาหนูเจอหน้าเข้าหน้า
อู้อู้อ่ะลูก
นี่แน่
หนูง่วงนอน
เอามีคนง่วงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย